กองบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนด้านการจัดการเรียนการสอน การให้บริการด้านคำปรึกษาแก่นิสิต เกี่ยวกับเอกสารทางการศึกษา อีกทั้งยังมีการให้บริการอาคารศูนย์เรียนรวมจำนวน 3 อาคาร ซึ่งประกอบไปด้วย อาคารศูนย์เรียนรวม 2 มีห้องเรียนจำนวน 10 ห้อง สามารถจัดการเรียนการสอนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้การเรียนของนิสิตมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาคารศูนย์เรียนรวม 3 มีห้องเรียนจำนวนทั้งหมด 18 ห้อง สามารถจัดการเรียนการสอนออนไลน์และออฟไลน์ได้ทุกห้อง อีกทั้งยังมีสำนักงานกองบริหารการศึกษา ที่คอยให้บริการอยู่ในบริเวณชั้นที่ 1 ของอาคารศูนย์เรียนรวม 3 อีกด้วย อาคารศูนย์เรียนรวม 4 มีห้องเรียนจำนวนทั้งหมด 32 ห้อง มีห้องสำหรับการบรรยาย การประชุมออนไลน์และออฟไลน์ ห้องสัมมนากลุ่มย่อย ให้บริการทั้งนิสิตและอาจารย์ผู้สอน ที่ต้องการพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ประชุมหารือวางแผนในการเรียนในการทำงานได้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน มีเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ให้กับอาจารย์ผู้สอน และมีระบบที่สนับสนุนการสอน เช่น EduFarm Google Meet Microsoft Teams KULAM และ WebEx โดยอาคารศูนย์เรียนรวมทั้ง 3 ตึก มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยทัดเทียมในระดับนานาชาติ บรรยากาศโดยรอบอาคารโอบล้อมไปด้วยต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่น ทั้งยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง การันตีความปลอดภัยแน่นอน